สวัสดีครับ อยู่กับผม DewX นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Paranormal นะครับ วันนี้ก็อยู่กับคุณทีมเซออนเช่นเคยครับสามคน
ไอ
สามท้หารเสียครับ
นี่คืออะไรวะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้
Enter code นะต้องใส่โค้ดนะผม
เราต้องไปหาโค้ดใช่ไหม
ใช่ น่าจะเอ้ย ข้างบนข้างบนไปข้างบนเลย
ข้างล่างห้องล็อกนะไม่ใช่ห้องล็อกนะตรงปิดตายแล้ว
เอ๊ะเปิดประตูยังไงวะอ๋อ
ตู้นี้เปิดได้ไหมหรือว่าเป็นที่ซ่อนอ๋อเปิดไม่ได้นะครับ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ของตกแต่งนะ
เฮ้ยเสยอ้นหาของด้วย
เอาตู้เปิดได้เลยวะ
ทำไม มืดจังวะ
มันมืดมันมืด เฮ้ยมันมืดนะ
เออมีหลายห้องว่ะ
เกมเนี้ย
มันมีห้องต่อไปเรื่อยครับ
เฮ้ยหาทุกห้องเลยเสยอ้น
ผมยังไม่เห็นหน้าผีเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เกมนี้นะครับเพิ่งมาเล่นนะครับ เฮ้ยอันนี้มันเป็น เหมือนต้องใช้คีย์การ์ดแดงหรือเปล่า
น่าใช่ฮะ
โอ้ยเหี้ยตกใจ
เอ้ยอะไรอ่ะ
ตกใจคุณนะครับ
เอ้ย
ตกใจกันหรือเปล่า
อย่าตกใจฉันสิ
ไม่มีอะไรเลย ห้องนี้
ของน่ะอยู่อีกชั้นหรือเปล่ามันมีชั้นที่สามนะ ไปไหมไปไหม
ห้องนี้ห้องอะไร
โซนไปไหม
ไปกันนะครับลงไปครับ
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ตรงนี้ไม่เปิดนะครับ
ขึ้นเป็นชั้นสองใช่ไหม
ชั้นสาม หาของเอ้ย
อะไร
เอ้ยผีมาผีมา
ถ้าผีมาไฟมันจะกระพริบเหรอ
ใช่ใช่ไฟกระพริบอ่ะเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สรุปมันผมหาของแล้ว
อันนี้
เอ้ยเฮียไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ต้องหาจีนเลยต้องหา ID card นะครับ
เฮ้ยอยู่หน้าห้องผมอ่ะ
ID card เหรอ
เอ้ย
ผมคิดดีแล้วครับที่ว่าไม่ตามคนดีเอ็มไปนะ
มันเข้าห้องไม่ได้เหรอ
ใช่เหรอ
โอ้นี่ไงผมเจอแล้วผมเจอกุญแจแล้วกุญแจ
เออ
กุญแจอะไร
เขียว ID card ID card สีเขียว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมยังไม่เจอห้องเขียวเลย เจอแต่ห้องแดง
ผมเจอแล้วน่ะ ได้แล้วอันนี้
ได้ได้ได้อะไร
เฮ้ย ได้
เอ้
อย่าบอกนะ
ยอย่า อย่าเอ้ย ตายนะครับ
อ้าวตายแล้วเหรอ
<laughs> ผมได้ฟิลมานะครับ
มาแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่ตายเมื่อกี้นะครับ
เฮ้ยตายสองเลยนะ
ตายสองนะครับ
ผมรู้ทันนะครับ
มีแต่เซโอนนะครับ ยังไม่ตายนะครับ
เซลรอดนะเซลหลบแบบหลบในกล่องผมเห็นนะเมื่อกี้อะ
ตู้ยังเปิดไม่ได้เลยจะหลบไงครับ
เอาคุณเทม
โอ้ยมา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผมไม่กระพริบ
แต่ผมก็พลิกไง
ไม่ใช่ที่ผมไง
ก็ที่ผมไง
ก็ไม่ใช่ที่ผม
แต่ผมก็กระพริบนะเมื่อกี้
เออ
เออไปผมไปละ
ผมเสร็จ
ผมไม่ตามคนดีเอ็มละ
เฮ้ยตามผมมาตามผมมา
ไม่ไปครับไม่ไป
รอดนะเว้ย
ที่ห้องยาวอ่ะ
เหี้ยห้องโคตรมืดน่ากลัวจัดเลย
นี่ห้องนี้ก็ยังเอ้ยเชี่ยผีมาเอ้ยโยโย โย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  เอ้ยยายาผีมันดักผมครับ
เฮ้ย อยู่ที่ไทยเซโอนเหรอ
ผมเปิดห้องไม่ได้ครับตอนนี้มันดักอยู่ที่ห้อง อะไรอ่ะ
มา
กูไปละ ไม่อยู่ละ
เราต้องหาคีย์การ์ดนะครับ
นี่ต้องหากุญแจ padlock key นะผม
เฮ้ยผมเจออะไรเนี่ยเป็นกุญแจเงินหรือเปล่า กุญแจเงินนะครับ อ๋อ
ผมไม่เจออะไรสักอย่างครับตอนนี้
เกมนี้มันต้องให้หาแต่กุญแจกับคีย์การ์ดหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
ตอนนี้ต้องหากุญแจ ผมเจอห้องที่มีกุญแจนะครับ
เออผมเสร็จ
เอ้าผมไปได้แล้วเอ้ย ปะกุญเอ้ย ID card เดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยว
7200นะผม
7200ใช่ไหม
ครับ
เอาไอ้เหี้ยไฟ
เออ
อ้าวตายหมดเลย
กระพริบ
ผมตาย
เสียทามตายนะครับ
คุณทีเอ็มตายครับผม
ผมตาย
คุณทีเอ็มไม่ตึงเลยอะ
7200ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราไปเปิดดู
เฮ้ยผมวางแผนไว้แล้ว รอผ่าน
เอาไอ้เหี้ยกูเปิด ปิดไฟเล่นๆเหี้ยมาจริง ทำไงอ่ะทีเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ผมก็เจอไอ้ อะไรวะ FUEL นะผมอ่านว่าอะไรไม่รู้ ฟิวหรือ
ฟิว ต้องเอาฟิวไปใส่ก่อนมั้ง
เอาแล้ว ที่มันเป็นห้องกรอกที่เราเกิดอยู่ตรงไหนวะ
คุณทีเอ็มครับ
ตัวที่เราเกิดอาจจะเป็นที่กรอกอันเนี้ยตัวเลขอะอยู่ไหนวะ
นี่ไงที่ผมไง
มันมีทั้งฟิวแล้วก็ฟิวเลยนะครับตอนนี้ไม่รู้จะเอาอะไรใส่
มัน ไม่มีไฟนะมันกรอกไม่ได้ ผมลองแล้ว
อ๋อมันต้องมีฟิวก่อนใช่ไหม
ใช่ต้องไปปั่นไฟห้องไหนไม่รู้อะ
เหี้ยมาตามผมด้วยนอนไอ้เหี้ย
ตัวเลขเป็น คุณทีเอ็ม
อะไรครับ
ไปข้างล่างกัน
เย้ย ผมไม่เห็นตัวมันเลย
เออผมอยู่ข้างบน
เดี๋ยวไปข้างล่างครับห้อง
มาครับ การเกิดในรอบที่3นะครับเอ้ย
เฮ้ยผมเจอ
เกิดในรอบที่3นะครับ
การ์ดแดงแล้วนะ
ทุก คนไม่ตึงเลยผมยังไม่ตายเนี่ย
โอ้หลบไง
เออเซโอนเหี้ยหลบอะ
เฮ้ยได้ฟิวแล้วได้ฟิวแล้ว
นี่
ไหน
เซโอน
เฮ้ยผีกับผีอยู่ที่ผมว่ะ
คุณเอ็มชั้นบนเหรอ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย
มาเซโอนตามผมมา
กลับไปครับกำลังไปกำลังไป
มันวิ่งไวจังวะ ตายอีกแล้วนะครับ
เพราะมันคือผีครับผมมันเลยวิ่งไว
ไวจริงไวจริง
ตอนนี้เรามีครบทุกอย่างแล้วใช่ไหม
โอ๊ย
เฮ้ยเซโอนถอยมา
น่าจะยังนะ
ตอนนี้ต้องหา
เหี้ย
ห้อง
generator ครับ
ห้อง
ไปกับพี่
ไฟฟ้าผม
ห้องฟ้า
ต้องหาถ่านนะผม
ห้องฟ้าอยู่ไหน
โอ้ยังไม่เจอเลย
จะรู้ไหม
เพราะผมมีการ์ดฟ้าอยู่ตรงนี้ที่ผมอ่ะ
ห้องแดงคุณเอมเปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วได้ฟิวได้ฟิว
ห้องฟ้าใช่ไหม
ใช่ห้องฟ้าน่าอยู่ชั้น อะไรไม่รู้
มีห้องน้ำครับผม
เอามาเซออนตามมา
นี่ไงคุณเอ็มได้แล้ว
ไม่
ก็ถูกแล้วนี่
เฮ้ยฟิวอีกสองฟิวสอง
generator ผมมีฟิวแล้วอันหนึ่ง
เฮ้ยน่าจะอยู่ห้องฟ้าฟิวอีกอันน่ะ
ก็นี่ไงฟิวคูณ2เนี่ย
ครบแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ลองใส่ดู
ลองไปดูครับลองไปดู
มาลงมาลงมาเซออนเซออนเอามา
ห้องแรกเลยห้องแรกเลย
ชั้นหนึ่งครับชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เฮ้ยรีบ เอ้ยผมอยู่ข้างล่างเนาะ
มาคุณเอ็ม
ไหนนะ ลองเอาฟิวใส่ดูตรงนี้ตรงนี้
เซออนเข้ามา
เดี๋ยวผมอยู่ประตูรอนะครับ
เอาฟิวใส่ไง
ตอนนี้ต้องเอาไอ้เหี้ยอะไรหายวะ
เอาเซออนเข้ามาห้องแรกดิ
เอาเหรอ
เออเอาฟิวมาใส่
เมาสุราอีกแล้วเซออนคลิปที่แล้วก็เมาสุรานะครับไปดูกันได้นะครับ
เอ้ยเสียอ้น เอา ใส่ได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
ไม่มีฟิวหรือเปล่า
fuse box ครับต้องหา fuse box
เฮ้ยข้างบน
แล้ว fuse box คืออะไร
เดี๋ยวไปหาต่อ
เฮ้ยน่าห้องน้ำเงินอะอยู่ตรงไหนไม่รู้อะ
นั่นดิ
เฮ้ยหาอย่างเดียวผม
ข้างล่างเราฟาร์มแล้วนะครับฟาร์มหมดแล้วแต่
น่าจะข้างบนนะ
ข้างบนน่ะนะครับ
ชั้นสองฟาร์มยังไม่เสร็จเลย
ชั้นสามอะห้องฟ้าน่ะอยู่ชั้นสามอะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
ผมจะมาทางนี้ดู
ว่าจังใด
ผีมาครับ
นะครับเราจะไปสุดเลยนะครับ
ข้างบนเซล
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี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 ้ย
เนี่ยห้องน้ำเงิน
ผมยังไม่เคยเห็นหน้าตาผีนะครับ
อยู่ชั้นอะไร
เอ้ยผมเจอฟิวคูณ3
ห้องเปิดยาห้องเงิน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
สวยสวยสวย
ตอนนี้ต้องหา fuse box ครับผม
เฮ้ยเอาฟิวมาใส่เปล่า มันไม่มีห้องแล้วเนี่ย
บอก fuse box ผม fuse box คืออะไรวะ
เฮ้ยเซล
เอ้ยไปกระพริบ
เฮ้ยเซล
ครับผม
เด็กเด็ก
ว่าจังใดโอ้ยเหี้ย
เอ้ยมาทางไหนมาทางหลังผมหรือเปล่า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ลงไปชั้นหนึ่งครับผม
รีบลงไปรีบลงไป
เดี๋ยวผมลองไปใส่ดูนะครับ
ลองใส่ดูใส่ดู
เนี่ยผมก็ใส่ได้นะ
อีกอันนึงอ่ะ
เอ้า ต้องหาอันหนึ่งครับผมเราต้องหา4 อัน
ใช่ใช่ แล้วก็อีกอันนึงห้องอะไรอ่ะ
นี่ตามผมมาตามผมมาผมยังสำรวจไม่หมดเลย
Red Green ห้องที่เป็นกุญแจหรือเปล่ามันมีกุญแจที่ไม่ได้เปิดอ่ะ
แต่ละคี แต่ละคีเปิดไปแล้วครับผม
ตามผมมาตามผมมา
Green ID card มันมีห้องสีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยเมื่อกี้ผมเปิดห้องนี้
บ้าเอ้ย
ห้องนี้ผมยังไม่ได้เข้าเลย
ห้องดูไม่มีอะไรนะ
นั่นสิ
ไม่มีเนี่ย
น่าชั้น3หรือเปล่า
ชั้นบนอ่ะชั้นบนอ่ะ
ไปชั้นบนชั้นบน
เออไปชั้นบนกัน
มันไม่มีปุ่มวิ่งเหรอวะ
เกมผีครับเกม
เออ
โคตรช้าเลย
แนวเกมผีเอ้ยอยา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 ไปดีกว่ากลับดีกว่ากลับดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
กลับดีกว่า
เฮ้ยนำไปดิ เฮ้ย
มาเดี๋ยวผมนำเดี๋ยวผมนำ
เออนำไปดินำไปดิ
เฮ้ย
วิบวับวิบวับใส่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยมาจริงวิบวับใส่กูด้วย
โอ้ยย้ายมากลับดีกว่ากลับดีกว่า
เยี่ยมันดักเหรอ
เฮ้ย
ไป
ไปไงอะ
we back to go ครับผม ไปเหี้ย คนเดียวฝ่าไปเลยครับ เดินฝ่าไปเลย
เสียงใกล้ๆเสียงใกล้ๆ
เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วเออไปแล้ว
เอ้ยย้ายมันผมรอดครับผม
เฮ้ย เกือบไป เอ้ย ไปสุดเลยสุดทางเลยสุดทางเลย
สไตล์เกมผีผมดูนะครับ
เอาก็มีคนเปิดแล้วเนี่ย
ช้าเหมือนเต่าผมเกมผี
นี่
ต้องหากุญแจอ้าวนี่ไง
อ๋อห้องน้ำเงิน เดี๋ยวเข้ามาแล้วไม่ใช่ไหมใช่ไหม
นั่นมันเป็นอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยผีมาย่ามาแล้วย่า
เอาว้าย ยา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 
ย่า
เฮ้ยไปกับใครวะไปใครวะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 
เอ้ย
มันไม่มีห้องแล้วอะ
ห้องนึงก็เปิดแล้วเนี่ยครับ
นี่สองห้องนี้ยังไม่ได้เปิด
เปิดดูเลยเปิดดูเลย อ้าว
ห้องน้ำธรรมดาครับผม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเนี่ยครับ
เอาแล้วมันอยู่ชั้นไหนวะ เหลืออีกอันนึงใช่ไหมฟิวอะ
ใช่ใช่ใช่อีกอันหนึ่ง
ไอ้บ้าเอ้ยอยู่วันเดียวเฉย
มันต้องมีสักห้องดิเรายังไม่ได้เข้าอะ
เออน่าจะจริง ห้องไหนอะเฮ้ย เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งก่อน
เนี่ยไม่มี
ไม่มีจริง
โอ้ยเหี้ย
ห้องไหนวะ เฮ้ย หาทุกห้องแล้วนะ
หมดนะครับทุกห้องนะครับ
อยู่ชั้นแรกหรือเปล่า
แรกไม่มีห้อง มีแค่ห้องปั่นไฟ
เนี่ยผมอยู่กับใครเนี่ยเซออนใช่ไหม
เฮ้ยไม่มีว่ะ มันเอามันไปอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวผมลงไปชั้นล่างนะครับเอาไปหาข้างล่างนะครับ
อันนี้เป็นห้อง สีน้ำเงินใช่ไหมมันต้องมีของนี่สีเขียว ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ดิ
เซออนเจออะไร
ไม่เจอนะ
มาทั้งสองเราอาจจะไม่ได้อันนี้สำรวจ
เฮ้ย
ครบ
ไม่มีอะไรเนี่ยครับห้องโล่งหมดเลย
เชี่ยอีกอันนึง เอ้าเซออนเจออะไร
ไม่เจอเนี่ยผมแค่กดนี่ ลองกดดูนะ
ตู้ก็เปิดไม่ได้นะเกมนี้
ไม่ได้ไม่ได้ตู้เปิดไม่ได้
ถ้าตู้เปิดได้นี่เจอไปนานแล้ว
มันไปอยู่ตรงไหนวะ
ชั้นสามก็สำรวจหมดแล้วชั้นสองก็สำรวจหมดแล้ว มันต้องมีสักห้องอ่ะ
อืม
น่าจะวางไว้อยู่อะ ดูดีๆนะ
เฮ้ย ไม่เจอวะ
อยู่ไหนวะ
ยากจริงยากจริง
ก็แค่ฟิวอันเดียวเนี่ย
หาของยากนะ ผีไม่ได้โหดหรอก
ยา
พูดจริงนะครับผมยังไม่เจอหน้าตาผีเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่ผมตายไปสองรอบนะครับ
เฮ้ย
ไม่มีครับ
มันไปอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปหาฟิลก่อนนะครับ
2,000 years later.
มาแล้วครับคุณทีเอ็มก็มาเจอห้องนี้นะครับ
กว่าจะเจอโคตรนานเลยครับ
โคตรนานเลยครับ
เฮ้ยไปข้างล่างเลยไปข้างล่างเลย
แสดงว่าห้องแดงห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าใช่ไหม
ใช่
ผมบอกแล้วมันต้องมีสักห้องที่เรายังไม่ได้เข้า
เซโอนเข้ามาเมื่อกี้อะไม่สำรวจอะ
อ้าวไหนไหนครับ ผม
เซโอนเมาสุรานะครับ
เปิดแค่ห้องฟ้าผม
เออเซโอนอะโอ้โ
อย่า
ยังไม่รู้
ห
ไปสนใจนะครับ
เลยเนี่ย
แย่เซโอนแย่แย่
โอเคทุกคน
ไปทางออกด่วนเลย
อะไร7200เหรอ
ครับผม
รหัส720
720
7
เด็กชายบุญศรีลูกพ่อชาลีมันรักปิโป
Nice.
ศูนย์
2 0 0
มาด
เฮ้ย
ิ
ในที่สุดผ่านแล้วนะครับ
ไหน
สำหรับ EP นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกัน EP 2ครับ